สวัสดีครับพี่น้องครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเอาของให้พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ จิโปมสั่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับจิโปม นะครับจิโปมแล้วก็หั่งตอนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำแม่เฒ่า นะครับหั่งตอเพิ่นสั่งมาเป็นกิโลนะครับพี่น้องครับกิโลละห้าร้อย นะครับตอหั่งแต่ว่าตอหลุมนี่ ตอหลุมนี่ตัวตัวตัวมันสิต่างกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาหั่งตอกับจิโปมแต่ว่าจิโปมเพิ่นสั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับจิโปม นะครับ จิโปมทั้งหมด โอ้หลายเจ้าอยู่ครับประมาณสิบกว่าเจ้าพี่น้องครับเมื่อวานเพิ่นสั่งเข้ามานะครับจิโปมนะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยสิเอาไป เอาไปใส่ขี้แล้วก็เอาไปคั่ว แล้วก็ฟิตไว้นะครับแล้วก็สิส่งวันจันทร์นะพี่น้องเด้อวันจันทร์นั่นสิได้พร้อมกันนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวย่างเบิ่งน้ำกันบัดนี้ วันนี้คนน้อย คนน้อยแล้วก็ สินค้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมมื้อนี้ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งนี่ยังเปียกๆอยู่เลยพี่น้อง นะครับยังซุ่มๆอยู่นะครับ มา มาเดินด้วยกัน นี่มาแล้วมาแล้วบัดนี้มื่อนี้คนสีบางๆนะพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าฝนตก <laughs> ฝนตกมืออื่นก็สิคือคืนอยู่ดอกเนาะ มืออื่นที่โปมเขามาอีกว่าป้ามืออื่นนั่น
เขาเขา
เขามาหลายๆในเด้อ เสร็จแล้วแม่เฒ่าต่อนั่นลูกเคยโทรมาจองไว้ สองถาดในบ่ถาดละโลบ่แม่เฒ่า ถาดละหนึ่งกิโลนะครับเอา โอเค
ล่วงแม่เฒ่าไว้ว่า
<laughs> เอาใส่ถุงละโลนะแม่เฒ่าเด้อ อ่าถุงละโลนี่นะครับต่อเพิ่นจูดเอาตัวพี่น้อง นี่นะครับต่อจูดเอามันสีดำๆนี่สินะครับ อันนี้คือต่อจูดเอา จัดเลยแม่เฒ่าจัดเลยใส่ให้ลูกเขยเลยสองถุงถุงละโล นะครับให้แม่เฒ่าเอาอีหยังนี่เฮ็ด เฮ็ดเพิ่งน้อยโอ้ เฮ็ดเพิ่งน้อยยังยังอยู่ จัดมาแม่เฒ่าจัดมา สองถุงถุงละโล อืม
เอาเคยลาบ่ซอยทั้งนี้จักโลเนี่ยบ่
จ้านี่นะครับ
มานั่งคันไงกับว่านั่ง
ต่อต่อต่อ
นี่แสดงเบิดหนูเคยข่อยหันจัดหนักโลด
คือบางสันเนาะบาดนี้เนาะ อันนี้จิปมขัวแล้วครับเนี่ย อันนี้คือขัวแล้วใส่กีเรียบร้อย รุ่นนี้ก็มีนะพี่น้องเด้อ นะครับจิโปมขัวแล้วใส่กีเรียบร้อย แต่ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับตัวจัดร้อยเอาให้สิเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้สิบ่มีปีก เอาหนูหนูบ่ป้านี่ โอ้หนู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  หนูก็มีพี่น้องเอ้ย
นั่งมองเก่าเร็วๆว่าใจเย็นๆจัง
น้องงัวน้องงัวกับหนู ฮ่าเถอะ มีทั้งหนูมีทั้งโอ้หมักลิ้นฟ้าหมักลิ้นไม้ ต่อเลยจ้าต่อเด้อว่าสันต่อก็หลายทั้งนี้ทั้งนี้งาม ทั้งนี้งามพี่น้องทั้งนี้งาม
ใส่จักโลในตี
อืมแม่เอ้ยจังไดเนาะนี่เนาะ
เอาตัวนั้นกับสองอันทั้งหน้านั่นละงาม
อยากได้อยู่ อยากได้อยู่แต่พี่น้องเพิ่น โอ้ฝากสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อสิได้ส่งเทื่อเดียวให้มันแล้ว <laughs> สิได้ส่งงามๆให้พี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับงามๆอีหลี
ยับยับยับอยู่
ยุ่มยับยุ่มยับอยู่พี่น้องมึงที่ไหน ตัวนี้ก็งาม อาจสิเป็นต่อหลุมต่อหลุมสิเป็นต่อหลุมสิเป็นคนละราคากับต่อห้างนะพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ลางคนอาจสิว่าเอ๊ะต่อหลุมจังไดต่อห้างจังไดนะครับราคาสิต่างกันพี่น้องนะครับ เอาสิเพิ่มเติมอีกจักถาดหนึ่งนะครับถาดละโลบ่แม่นี่
จ้าโลนึง
โอ้มันงามหลายพี่น้องเลยเอาอีกจักโลก่อน ถาดได้ดี
ใส่ถุงให้บ่พอก็สิใส่ให้ใส่ถุงซะก่อน
จ้าจ้าจ้า เอาเลยครับเอาเลยแม่เอาเอาเอาซอยกันไป
สอง
เอาถาดเดียวนี่ละ เทื่อขันบ่มีพี่น้องสั่งก็เสียไปกินเอง <laughs> โอ้แม่มันออกนะมันสิเข้ารถข่อย
ใส่ถุงสั่ง เดี๋ยวก็สิมัดปากถุงให้อยู่ดอก
มันสิเข้ารถข่อย เอาออกรถแม่เอาออกรถ
เดี๋ยวค่อยใส่ให้
โอ้เอาเอาหนึ่งโลนะแม่เนาะ เอาเมียมันออกให้ผมนะผมอยากมันตอดผมในรถ
อ้าว โลพอดี
จ้า
ป้าดเอาตัวใหญ่ๆใส่ให้เลยนี่
ปาดอีแม่ข่อย ไล่ออกมานะแม่ไล่ออกรถแม่ไล่ออกรถ
ป้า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 
ปาดปาดปาด
มัดซ้อนถุงให้
โอ้ครับนี่ครับโลหนึ่งพี่น้องมาพี่น้องมึงดูโลหนึ่งว่าไม่หน่อยๆครับเสียไปหนึ่งบัดนี่ นี่ครับโลหนึ่งถาดบอกใหญ่เลยครับหนึ่งกิโล บัดนี้ก็เอาไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็จังสิส่งให้พี่น้องไปเบิดห้างเลยเด้อ
ไปส่งบนห้างมันจังบ่เละ
ครับส่งเบิดห้างเลยมันจังบ่เละ
จังบ่เละเออ
บ่ต้องเคาะออก ให้พี่น้องเคาะเอาเองนะครับอ่าแต่ไปก็ได้แม่เด้อใส่ละต่อหลุมผมบัดนี้ แม่งแข้งแม่งแข้งนี่ครับต่อหลุมผมเตรียมไว้ให้แล้วเนาะ พอดีเอื้อยเพิ่นสั่งมาต่อหลุมเอาให้เอื้อยในโลหนึ่ง นะครับนี่ครับต่อหลุมครับเนี่ย ต่อหลุมนี่สิราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้สิหายากเนี่ย นะครับอันนี้คือต่อหลุมตัวมันจะโตกว่า สังเกตง่ายๆครับนั่นนั่นแม่เอามือเราเห็นบ่แม่ผมมาแล้ว ระวังนะแม่เด้อ อุ้ย
เออ
เอาแล้วเอาแล้วมันตอดมือแล้ว นี่ต่อหั่งสิตัวยาวๆนะครับลูกมันสิตัวยาวๆ
มียาเหลือง
แต่ว่าต่อหลุมนี่สิตัวสั้นๆปุ้ม
อืม
ๆนี่ครับลักษณะต่อหลุมกับต่อ
เราลุมสิตัวใหญ่กว่า
หั่งสิต่างกันตัวใหญ่กว่านี่ครับนี่ครับนี่ตัวบักใหญ่เลย โอ้ยงามงามงาม
อิหยังขอถูกกันน่ะ
เอาแม่เอา ใส่ถุงให้ผมนะครับ ปลาแดกตอนน้อยให้ผมในเด้อสองปุกลืมบ่ได้ลืมลืม ปลาแดกตอนน้อยเนาะสองกระปุกเนาะ อ่าอายไส้ทั้งภาคใต้ อายไส้ทั้งอัน สายไหมเนี่ยนะครับปลาแดกตอนน้อยเพิ่นสั่งมาตอนใหญ่พร้อมนะครับ อันนี้ต่อหลุมเนาะ ครับเอาไว้นี่แหละครับเดี๋ยวผมมาเอา ได้แล้วครับ แมงเคียงก็ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแมงเคียงเด้องามๆอุ้ย
ตรง ยังอีกขาดหนึ่ง
ปวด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 ต่อหลุมยังขาดเดียวเนาะ
เอาต่อบ่นี่
ต่อครับต่อ ต่อห้างต่อหลุม
ลุงก็มีเด้อค่ะ
ต่อจ้าต่อต่อเสร็จแล้วแม่อันปลาแดกผม นี่ครับพี่น้องครับปลาแดกน้ำโขง ปลาละตอนปลาแดกตอนน้ำโขงมีตัวใหญ่มีตัวน้อย นะครับมีปลาหนังปลาเกล็ด นะครับสั่งมาได้พี่น้องนี่ครับตัวน้อยครับสิเป็นตัวประมาณนี้ นั่นบ่แม่สองถุงนะบ่โอ้สองปุกนะบ่ครับครับ นี่ครับ ปลาแดกตอนน้อย <coughs> นี่ครับ ลูกพี่เพิ่นสั่งมานะครับเอาตอนน้อยสองปุก ตอนใหญ่ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนพร้อมพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะโอเคได้แล้วไปเดี๋ยวรออีกก่อนได้ไหมเด้อจะมาเอาครับผม ได้ต่อหนึ่งสองสามสี่สี่โล นะครับได้ต่อสี่โล ได้ หวายน้ำเออเดี๋ยวไปเบิ่งหวายน้ำพี่น้องครับ
ไปขนลงมาไปขนลงมา
โอ้ยเห็ดตะไคร้กับตุ้มๆเห็ดตะไคร้นี่ช่วงนี้ก็ยังมีหลายอยู่พี่น้องนะครับบ่หลายแต่ต่อเลยเห็ดตะไคร้ก็หลาย เดี๋ยวจะเอาไปลวกไปหนึ่งให้พร้อมนะครับผู้ใดสั่งมาลวกให้พร้อมหนึ่งให้พร้อม นะครับก่อนส่งฟิตแข็งให้ง่ายดี นะครับไปหอดมันจังสดชื่นแจ่มใส กันถ้าบ่ลวกหรือว่าบ่หนึ่ง มันสิเปื่อยพี่น้องนะครับ เพราะเป็นเห็ดสดเราต้องลวกซะก่อนหรือหนึ่งซะก่อนนะครับ สะอ่อนต่อย่ำนี่พี่น้องเอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว เนาะ ได้แล้วต่อ เดี๋ยวเอายังนี่ <laughs> หัวจูบ นี่ดอกบานก็มีพี่น้องสำหรับตำปิ้งตำ เห็ดเพิงเห็ดเพิง เอาก็ไม่หอดกระบอง เฮล ใส่ละปลาย้อนข่อย มีซ้ำนี่ติ
โอ้ยมันเต็มมันนี่แหละมัน้เบิด
โอ ย ปลาย้อนเบิดติ
แม่นจะว่าสวย
เอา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 ให้เบิดนี่ละพี่น้องเพิ่นสั่งมาอยู่เดี๋ยวสิไป ต้องไปตากแดดอีกจักหน่อยเพราะมันยังมังๆอยู่พี่น้องนี่
แม่น
เพราะไข่ดอกอันแดดออกแล้ว มื้อวานนี่ฝนตก
แม่น
เอาเอาเบิดเลยเด้อจุดนี้ละครับปลาย้อนตัวใหญ่ๆพี่น้องครับปลาย้อนปลาน้ำโขง นะครับตัวใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆนี่นะครับ โอ้ยมัดหนึ่งก็ดี ตัวนี้มันใหญ่แห้งเนาะ มันใหญ่แห้งมัดหนึ่งมีสี่ตัวพี่น้องใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ เออ เอา จวดจัด เอ๊ะขี่กระบองก็มีวะเนี่ยไปอ้อยไฟ เบิดแล้วเอว เบิดแล้วเบิดแล้วว่าสัน ใช่ละพี่น้องข่อยคือมีแท้ท่านั้น ฝนตกฝนลงพี่น้องก็เงียบ แม่แม่ยังแม่นี่เฮ็ดตาโลตินี่ โอ้ยเฮ็ดตาโล แต่ว่าผมก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกว่าได้ยินแต่เขาเจ้าว่า มันขึ้นอยู่จังไหนแม่คือเป็นแนวนี่ ที่
คอยอยู่ดีมีแห้ง
คือจังบุญนี่เนาะเฮ็ดตาโลเนาะ เป็นคือบุญเลยพี่น้องนะครับ
เอาเอาเห็ดลงมาจากรถนะปุ่นนะไปเบิ้งให้แน่ไป
ใช่ล่ะ โอปาด เฮ็ดกอแดงๆนะ จ้าจ้า ป้าดเห็ดกอเรามาแล้วพี่น้องก็ไม่ไม่สดๆปุ้ย เห็ดกอเห็ดกอเทั้งบานเทั้งจูม อืม
เจ้ากระดังเนาะเจ้าก็คือกันก็ข่อย
ครับแม่ครับเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้ยแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเอ้ย
ดู
สวยงามสวยงามเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย เนี่ยมาใหม่ๆสดๆหัวแต่มาหอด เห็ดสละกอ แดงจึ้งครึ่งดอกแข็งๆพร้อมอืมงามงามงาม
โอ้ยจะสิได้
ครับโอ้ยอ่าอะไรก็มีเนาะดอกบานอะไรก็มีดอกตูมก็มี นี่ ทั้งบานทั้งตูมแต่ว่าเห็ดนี่จานร้อยต้องได้หนึ่งหรือลวกให้ซะก่อนพี่น้องครับมันจังสิได้
ลายโลด
นะครับเห็ด
นี่ก็เฮ็ดจูมเลยนี่
ฮ่าเถอะ นี่หวายก็ยังมีคือเก่าเด้อหวายเด้อผู้ใดสั่งหวายมาเอ้าก็มีหอดดอกกระถินไง
บ่ได้เด้อข่อยสิจัดบ่ได้
<laughs> สตรอสตรอตัวนี้ แน่นอนแน่นอน <laughs> จ้า เฮ็ดตาโลว่าหันเอาพี่น้องข่อยก็บ่มีหยังขายมานี่
ข้าวโพดต้ม
โอ้ย
ว่างค่ะมื้อนี้ขายดีหลาย
ขายของว่างอาหารว่าง
ถอดออกถอดออก เขาโพดอ่ะถอด <laughs>
ขายอาหารว่างวันนี้
ถอดออกถอดออกเขาโพด โอ้ยเนาะ อ้าวโอเคโอเคพี่น้องครับวันนี้ตลาดเฮ้าของบ่หลายบันไดเนื่องจากว่าฝนตก นะครับพี่น้องครับก็คือมาเอา มาเอาของที่พี่น้องสั่งไว้นั่นก็คือจิปโปม นะครับแล้วก็ ปลาแดก นะครับปลาย่อนปลาย่อนแห้งเขียดโม่แห้งบ่มีเนาะโอ้ย ลืมแล้วเด้เอื้อยมันสั่งเขียดโม่แห้งอยู่ นะครับแล้วก็มีเห็ดไข่นะครับที่มันสั่งไว้ แล้วก็มีหวายปอกแล้วนะครับเอาโอเค นะครับน่าจะครบแล้วนะครับมื้อนี้พาเดินตลาดซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องครับเนื่องจากว่า ของบ่ค่อยหลายมื้อนี้คนก็บ่ค่อยหลายนะครับมันฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับเอา สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับคลิปนี้ครับไปก่อนพี่น้องไปก่อน